สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo ก็จะมาบอกวิธีการเลี้ยงกุหลาบพวงนะคะ กุหลาบพวงก็คือกุหลาบที่มีดอกขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาออกช่อดอกนะคะ เขาจะหน้าตาแบบนี้ เขาก็จะมีช่อดอกในหนึ่งช่อก็จะมีประมาณ 4-5 ดอกนะคะ ในหนึ่งช่อดอกเดียวกัน ก็เรียกว่ากุหลาบพวงนะคะ กุหลาบพวงเสน่ห์ของเขาก็คืออยู่ที่ความดกของดอก ถึงแม้ว่าดอกของเขาก็จะมีขนาดเล็กและบอบบางนะคะ แต่ว่าความดกและการออกตลอดทั้งปีก็คือเป็นเสน่ห์ที่สามารถเลี้ยงในกระถางได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็มีหลากหลายสี แต่สีที่ทนที่สุดก็คือสีนี้เลยค่ะ สีชมพูอมแดง ก็เป็นกุหลาบที่ออกดอกแล้วก็ทนโรคนะคะ ส่วนไม่ว่าจะทนโรคหรือออกดอกดกตลอดทั้งปี เราก็ต้องมีวิธีการดูแลค่ะ อย่างปลูกในกระถางนะคะ เราก็วิธีการดูแลของเราก็คือนี่เลยค่ะ 1 ช้อน 3 เดือนใส่ทีนะคะ ก็คือขี้ไก่หมักกับทรายนะคะ ใส่โคนกกประจำทุก 3 เดือนนะคะ แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งของ Tangmo ในการลดหญ้าในกระถางก็คือใส่ถ่านลงไปนะคะถ่านก้อนแบบนี้นะคะ ผสมกับดินคลุกเคล้าเวลาปลูกในกระถางก็คือกุหลาบแม้ว่าจะชอบความชื้นนะคะ แต่ว่าเขาไม่ชอบความชื้นแฉะ ฉะนั้นการใส่ถ่านก็เป็นการลดเชื้อราในดินด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นการระบายน้ำได้ดี แล้วก็จะทำให้รากของเขาไม่เกิดปัญหาเรื่องการเน่า อันนี้ก็เป็นช่อยอดใหม่นะคะ นี่ค่ะเราก็ใส่ลงไปเลย1ช้อนนะคะ พอเราใส่เสร็จแล้วก็พรวนดิน การที่กุหลาบเราจะเจริญเติบโตดีหรือไม่ก็คืออยู่ที่การดูแลรักษาของเราด้วยนะคะ ก็คือดินในกระถางพยายามอย่าให้แน่น การใช้ทรายกับขี้ไก่หมักใส่ลงไปก็คือจะเป็นการเพิ่มความร่วนซุยในกระถางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการให้แร่ธาตุอาหารได้ครบถ้วนนะคะ เมื่อเราบำรุงดีกุหลาบพวงของเราก็จะออกดอกตลอดทั้งปี และที่สำคัญก็คือเมื่อดอกของเขาโทรมนะคะ เราก็จะตัดกิ่งอย่างที่เราเคยบอกนะคะ ก็คือตัดกิ่งออกไปก็จะทำให้มีตาช่อใหม่นะคะ เกิดขึ้นอย่างกิ่งนี้ Tangmo ก็ตัดนะคะ ตัดช่วงล่างเขาก็จะมียอดใหม่ออกมาแบบนี้ค่ะ การเลี้ยงกุหลาบหนูในกระถางก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ทนอึดและมีดอกตลอดทั้งปี อยู่ที่การดูแลรักษาของเราด้วย และดอกของเขาจะดกมากๆ เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ แต่ถึงไม่ใช่ฤดูหนาวก็มีดอกให้เราชื่นชมตลอด ก็ลองนำวิธี Tangmo ไปใช้นะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่ว่ารับรองงามจริง โตไว และดอกสวยด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ